ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
เอาครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ามื้อนี้
วันที่สามสิบ
เอ่อวันที่สามสิบครับผม
หลังลงหอประทับได้มาเอง
ขึ้นหัวมื้อเช้านี่เนาะ
แมน
เอ่อตั้งโตบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งตัวไม่ทันปูตามาถาม
เอ่อปู่ตา
กระชั้นชิด
ถามแบบเผาขนคือกันเนาะ
อะไร
ว่าจะยิ่งเผาขนกองสลากก็ซะเด้ <laughs> แต่ว่า ตั้งไหนจะมาถามแอดมินต่างๆเนาะ
อ่า
อ่า
ทางช่องเนาะมีหลายช่องเนี่ยเมื่อเช้านี้มีอ่า
เอ่อทางช่องต่างๆนะครับถามผู้นั้น ถามผู้นี้เนาะครับเนาะ
ถามช่องนั้นถามช่องนี้นะ
ว่าพากันอ่า ยิ่งไป
ยิ่งจุดสามแปดไป
เอ่อพากันพกบอ
<coughs> แมนแม้กระทั่งแม่สมพรนะ
อ่า
แม่สมพรปูกระทะปูกระ
เออ
ปูกระทักมือเช้านี่
เมียสะพอนก็
อ่าเพราะว่าเป็น
ปูก็ให้ พกเป็นอาวุธประจำกาย
อ่าถามว่ามีบ่ได้ได้ปูว่า
คันบ่มีบ่ได้พกฮอดสี่โมงแลง
ค่ะ
ของวันที่หนึ่ง เป็นบ่บัดพี่น้อง
อ่า
เนาะก็เลยบ่ทันได้ ก็แอดมินก็จำบ่ได้เนาะก็ได้มาว่าขออนุญาตตรวจตาก่อนเด้อปู่เด้อเพราะว่าจัก
อืม อืมแมน
พกบ่พกจักพกหน่อยพกหลาย
ใช่
เนาะสำหรับจุดสามแปด
อ่า
ของปูนะครับพร้อมเร่ง ใส่กล่องสลากก็ซะเด้อ <laughs> เออ
เป็นแนวทางนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชม
เนาะครับเนาะเพราะว่า มื้อเช้านี่ก็มาสั่นละเนาะ
อ่าเมื่อเช้าที่ขึ้นหัว
อืม
ก็ย่ำย่ำดูอยู่สำหรับจุดสามแปดนะ
อ่า ว่า
ก็พิจารณาดู
บ่ได้เว้าโดนแล้วแต่ว่าก็เว้าสู่แต่ว่ามื้อเช้ามีมื้อเช้านี่เนาะครับเนาะ
แมน ค่ะ
อ่าย้ำแล้วก็ถามแอดมินต่างๆทุกช่องที่ถ่ายทำมื้อนั้นมื้อเช้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
พากันพกไปหาคนก็บ่ทันได้พก
อ่า
อ่าบ่ทันได้บ่ทันได้ไว้
อืม
แอดมินเจี๊ยบก็ว่าปูนเอ่อบอกน้อย
นิดหน่อย กระบอกหน่อย
ก็บอกน้อย นะครับเนาะแต่ว่ามหาเฮงก็
จะไปตรวจตาก่อน
เป็นตัวตาก่อนว่ามันมีมันมีบ่เนาะพี่น้องเนาะเออ
มาเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
เออ เนาะครับเนาะก็เลย ออกมาธ
อืม
ุระแล้วครับเนาะ
แมน
ก็เลยมาหาเพิ่มเติม
อ่า
เนาะครับเนาะ
ก็เลยไป ไปยิบมาแล้วในซ้ำนี่เลยพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เอามา
ครับผมเนาะ ก็มาหาตัวตา
ตัวมาให้มาตรวจตา
มาตัวตาอยู่ตลาดพี่น้องพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
อ่าจุดสามแปด
อ่าจุดสามแปด
เอ้ซ้ำนี่
กลับบ่พี่น้องกลับภาพกลับบ่
ภาพภาพกลับหัวไหมคะ
เนาะครับเนาะก็คือจุดสามแปด
ค่ะ
อืมมา
อ่า
เนาะครับเนาะจุด
ส่วนสำหรับที่อ่าปูอ่ามหาเฮงถามปูว่าสิขี่
อืม อืมอืม
ขั้นใดไปปูปูตอบสวนกลับเลยมหาเฮงสองศูนย์เจ็ดหนึ่งบ่มาแดง
ครับผม อ่า ผู้ที่ขี่ม้าแดงไป
แมนตอบมาอย่างบ่นั่นเลย
อ่า
ตอบปั๊บเลย
พกอาวุธไปพร้อม
แมนแล้วก็จะขี่ม้าแดง
เพราะว่า เอ่ออยู่กองสลากนี่ ปูตาเข้าไปมีจุดสามแปดไปนี่พร้อมที่จะถล่มเลยเพิ่นว่า
อืม โอ้ค่ะค่ะ
เนาะครับเนาะ
เนาะ
พร้อมที่จะถล่มเลย
ขี่ม้าแดงเพิ่นไป
แล้วก็ขี่ม้าแดงความมื้อเช้านี่
อ่าม้าแดงทะเบียนสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับผม บ่เคยว่าสิขี่จักเที่ยดิ
แม่นพึ่งพึ่งพอพอสำหรับแนวทางงวดนี้เนี่ยผู้เพิ่งเว้าว่าสิขี่ม้าแดงก็คือมือมือเสาร์นี่นี่ในคลิปมีนะลงไปแล้วเรียบร้อย
อืม อ่า อืม ครับผมขี่ ขี่ม้าแดงไป
อ่า
แต่ว่ากับค่ำตรงกับค่ำหมากความนี่
คำหมักเท่าไหร่มหาเฮง
ค่ำหมากให้เจ็ดสิบค่ำเด้
อ๋อ
เนาะครับเนาะ
ให้แม่นาคน้อย
อ่าเตรียมไว้เพราะว่างวดที่ผ่านมานะ
ค่ะ
อ่า ให้แปดสิบห้าค่
อืม
ำบาดกลับมามันโยนลงข้างทาง
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่
แม่นแม่น
เหลือเหลือเจ็ดสิบอ่าเท่าไหร่ก็
แล้วห้าสิบเจ็ด
เหลือห้าสิบเจ็ดนะครับเนาะ
อืม
อ่าให้สั่งให้เฮ็ดข้ามหมากห้าสิบแปด
อืม
บัดไปบ่โยนนี่พี่น้อง
อืม
แต่บัดกลับมาโยนถิ่มครับหนึ่งเหลือห้าสิบเจ็ดเลยแต่งวดนี้สั่งไว้แล้ว
อ่า
เฮ็ดข้ามหมากไว้สิเดินทาง อ่านะครับแอดมินสิมาเรียบเรียงสุฟัง
แม่น
เดินทางไปขี่ม้าแดงไป สำหรับงวดนี้
อืมขี่ม้าแดง
ขี่ม้าแดงพกจุดสามแปดไปอีก
ต้องพกจุดสามแปด
พี่น้อง
ใครไม่พก
เออโอ้ครบเซตได้พี่น้อง
โอ้ยไม่ แมน แมน
เฮ็ดข้ามหมาก เจ็ดสิบคำ
ค่ะ
ขี่ม้าแดงไป
ค่ะ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ่าสองศูนย์เจ็ดหนึ่งใช่
อ่าพี่น้องพิจารณาได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบ
อ่า
เนาะครับเนาะมันอยู่ในมันมีอยู่ในตัวเดียวสำหรับแนวทางปูตา
ค่ะ แมน
เนาะครับเนาะยาทิม
อ่ามาหาเองมันก็มาหาจุดสามแปดมือนี่พกจักหน่อยว่าสันว่า
อ่า ครับผมอ่ามาตัวตาก็เลยว่าหาจุดสามแปด
พกสักหน่อย พกจักหน่อยเนาะมาหาเองเนาะ
อ่าเพราะว่า <laughs> ตั้งแต่จะมาถามเผาขนโพดเนาะระยะใกล้ชิดระยะประชิดตัวโพด มันบ่ได้อันนั้นเนาะ
ไม่ได้เตรียมเลยเหรอ
โชคดีมันยั่งเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
ขั้นยั่งหลายก็ดีแอดมินก็สิได้ก็ดีพกหลายก็ดีอยู่
โอ้
เนาะ ไปก็เลยไป อันนั้นบาดแอดมินสิมาเว้าเรื่อง
อ่า
คนถามมาหลาย
ถามมาเยอะ
อันนี้ส่วนตัวเด้อ
ส่วนตัวนะคะ
ครับผม ส่วนตัวของแอดมิน
อ่าส่วนตัวของมหาเฮง
แอดเอ่อ แอดมินฝันนะครับเด้อ
มหาเฮงฝัน
ครับผมฝันกับ เรื่องเงาอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็
อืม
บ่เว้าหลายดอก
ค่ะ
อืมจะว่าเป็นตัวให้รวด
อ๋อเป็นตัวเลยเหรอมหาเฮง
อ่าจะว่าเป็นตัวให้เลยเนาะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
ฝันจังๆเลยพี่น้องเอ้ยสิบปีก็บ่ฝันเทีย
เออ
ท่านฝันมาเมื่อจักสิจังไดเด้อพี่น้องเด้อพิพิจารณาเบิ่ง
<laughs> อยากแบ่งก็เลยจะแบ่งปันเดี๋ยวจะว่าบ่บอก
อืม อ่าคนถามมาหลาย
อ่าเพราะว่า
อ่าแล้วก็ว่าถามบ้านเลขที่
แมน
เนาะ
บ้านเลขที่แอดสองห้าสี่
อ่าสองห้าสี่
อ่าสองสี่สองห้าแต่ห้าสี่นี่ออกยากแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสองสี่กับกับสองห้ามาบ่อย
อืม ครับผมเนาะ
สำหรับปีใหม่ได้มากมาก
อืมอืม
แต่มหาเฮงนี่
อืม
ก็มีถูกลอตเตอรี่ช่วงปีใหม่นี่นะ
ครับผมเนาะ ก็มาเบิ่งก็เลยไป หาไว้
อืม
ฝันเนาะครับมาฝัน
ฝัน
อ่าฝันตาวันพระพุระ
ค่ะ
ตาก็เลยมาบอกสู่ฟัง
อืมเพื่อเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับเนาะชอบบ่ชอบพิจารณาเบิ่ง
แมน
มักบ่มักตรงใจบ่ตรงใจ
อาจสิอาจสิบ่มีคนมักเพราะว่าบ่บ่มีในอันนั้นเลยมาเอง
อืม มันบ่มันบ่คือหมู่
แมนค่ะ
แต่ว่าก็มีตรง
น่าจะหยิบจับได้
ครับผมก็มีตรงมีมีหลายพอด
อ่า
อ่าเสีย
อ่าไม่ตัวตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็อาจจะ
อืม
อาจจะเกลี้ยงไปแล้วแหละแต่ยังมีเหลืออีกตัวหนึ่ง
อืม ตัวหนึ่งก็
คิดว่าไม่น่าจะเกลี้ยง
อืม
สำหรับความฝันมหาเฮงเด้อมักชอบนำมหาเฮงจังคอยลงทุน
ครับผมเนาะ เพราะว่าฝัน
ค่ะ
เอ่อว่ามันออกบนออกล่างพี่น้อง
มาทั้งบนมาทั้งล่างเลยเหรอมหาเฮง
มาทั้งบนมาทั้งล่าง
จะแตกบนแตกล่างเลยเหรอ
แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ฮอดหกตัวเด้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อ่าได้สองตัวนึง
มีสองตัวนะคะ
ครับผมเนาะอ่าฝันว่าเลขมันออกบน
บนค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ครับผมสองเจ็ดครับผม
เท่านั้น
อ่าสองเจ็ดนะครับเนาะต่อสามตัวแอดมินบรู
อืม
ฝันว่ามันออกบนสองเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ก็พิจารณาเบิ่งแต่เอมี่ก็ก็หาบ่ได้คือกัน
สองเจ็ดแอดก็ไม่มี
อืมบ่มีบ่ได้ครับคันแม่นออกมาก็สิ
อ่าตัวนี้น่าจะเกลี้ยง
ก็สินั่งเบิ่งซื่อๆแหล้วเนาะ
ค่ะ
ดีใจกับผู้ที่มีโชคเนาะห้า
ผู้โชค แมน
เพื่อมันออกมาเนาะพี่น้องเด้อฝากไปก่อน
ค่ะ
มันก็ตรงกันครับอ่าหลายสำนักอยู่
แมนสำหรับสองเจ็ดเนาะมหาเฮงเนาะ
เออ ครับผมก็พิจารณาเข้าไปเบิ่งเอาตามช่องนะครับแต่ว่าอันนี้คือส่วนตัวของแอดมินนะครับเนาะมาหาสองเจ็ดกับบ่พอได้แต่อันนี้ละบัก
ค่ะ จุดสามแปดแล้ว
จุดสามแปดครับผม อ่าพกไว้นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ
สองแปดไม่มีเกลี้ยงทุกแผงเกลี้ยงไปแล้ว
เออ บ่มี อืม
น่าจะเกลี้ยงหมด
สองแปด
ถ้าใครหยิบไปแล้วก็อาจจะ
อืม ก็เลขดัง
รอลุ้นไปด้วยกัน
แล้วก็
นะคะอีกตัวหนึ่ง
ฝันฝันนะครับอีกตัวหนึ่งฝันคือเดียวกันนั่นละ
ค่ะ
ฝันว่าเลขออกบนสองเจ็ด
อ่า
ออกล่างสองสาม
สองสาม
ครับผม
เป็นยังไงพี่น้อง เอฟซี
ออกล่างสองสามมีสองบนสองล่างได้พี่น้องเด้อ
อ่ามหาเฮงก็เลย
เออ
กวาดแล้วค่ะ
ครับผม
สำหรับสองสามเลยค่ะเด้อ
อืม
ยังมีเนาะสองสามนี่ไม่น่าเกลี้ยง
สองสามบ่อึดพี่น้อง
ยังหาได้ แมนสองเจ็ดนี่แอดก็คิดว่าคงจะเกลี้ยงไปแล้ว
บ่มีบ่มีบ่มีแอดมินก็หาบ่ได้เนาะ
ไม่มี อืม
อ่าสองเจ็ด
นี่สำหรับสองสาม
แต่ว่าโชคดีมันออกบนพี่น้อง
โอ้ใช่
อืม
โอ้
แต่ว่าล่างมันออกสองสามในฝันนะครับเด้อ
โอ้ในฝันนะคะ
ในฝันครับเน้นย้ำคือในฝัน
อ่า
ฝันส่วนตัวพร้อมเนาะบ่คือหมู่บ่งามพร้อมเรียกกะคือจังใดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปหาตัวตาเบิ่ง
โอ้
นี่แหละพี่น้องอืมตัวตา
ฝันมหาเฮงเด้อค่ะนี่เด้อแอด
อืม ฝันเอาครับผม
แอดมินเจี๊ยบยังไม่ฝันนะคะ <laughs> งวดนี้
นะเอ อเจี๊ยบเพิ่นฝันได้สิบหกเนาะหนึ่งหกงวดที่ผ่านมา
งวด งวดที่แล้ว งวดนี้ยังซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ย
วันนี้ว่าฝันยังครับ
<laughs> เดี๋ยวมาฝัน
เนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเห็นชัดบ่
ค่ะ
อ่า
เป็นเป็นสองสามนะคะ
สองสามอาจจะอาจจะบ่คือหมู่บ่ตรงใจ
มา ค่ะ
หลายๆคนได้พี่น้องแต่ว่าแอดมินก็ฝันจังซั่นเนาะฝันว่าออกบนสองเจ็ดออกล่างสองสาม
อืมค่ะมหาเฮง
น่า นะครับเนาะตามนั้นได้พี่น้องเด้อไว้ก็หอบมาหลายอยู่ล่ะเพราะว่ามันมีคนซื้อ
อืมตัวนี้ตัวนี้ไม่น่าไม่น่าเกี่ยงน่าจะหาได้ทั่วประเทศอยู่
ครับผม อ่าหาได้ทั่วประเทศ
อ่าก็หยิบลองมือ
อ่าหาได้ทุกสาขาอาชีพ
อืมค่ะ
เนาะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ หาผู้ใดตรงใจกัน
ค่ะ
ได้มากคือกัน พิจารณาเนาะ
อืม
เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมา
แม่นค่ะ
เนาะครับเนาะมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดได้คือกัน
ค่ะ
บ่รู้ว่าสิมาตัวใด
เพราะว่ามันมัวแล้วเนาะมหาเฮงเนาะใครอยากไปหยิบไปจับ
อืม กอง <laughs> กองฉลากเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินเนาะครับเนาะ <laughs> พิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าสองสาม
ค่ะ ล่างเหรอ
ล่าง
อ๋อสองสามล่าง
สองเจ็ดบน
ค่ะ
อ่าคันผู้ใดอ่ามักน้ำกะพิจารณาด่วน
โอ้ย แลน
นะครับเนาะอย่าเฝ้า ให้ปล่อยให้รุดนวลหยิบไปคนละใบสองใบอ่าเนาะ หยิบไปคนละใบสองใบแต่ว่าเอ็ดมินมาพอหลายมันเห็นหลายก็เลย
อืม
จัดเคลื่อน
ค่ะ
อืม จัดนะครับเนาะ
อืม
ตามนั้นนะครับจัดสองสามแล้วสองเจ็ดซื้อไปเลยเนาะ
ซื้อไม่ได้ไม่มี
อ่าลอตเตอรี่ก็บ่มีเนาะครับเนาะ
ไม่มีแล้วเพราะว่าเดินกันทั่วแล้วเนี่ย
อืม สองเจ็ด
แต่ว่าสองสามนี่เยอะอยู่นะ
อืม
เพราะ
แล้วก็เลยมาหลุดอ่า
ที่อื่นก็น่าจะมี
จุดสามแปด
อ่า
ของปูเพิ่น
ก็ได้นิดอ่ะกระบอกเล็กกระบอกเล็ก
ได้ กระบอกได้กระบอกเล็กกระบอกหน่อยมาหาตัวตากันนี่ซ้ำนี่ล่ะ นะครับเนาะสองสาม แล้วก็อ่าอ่าจุดสามแปด
<laughs> จุดสามแปด
อ่า เอาตรงๆก็คือจุดสามแปดอาจจะเป็นศูนย์สามแปดบอกพี่น้อง
อืม
เนาะพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าก็คือสามแปดก็คือสามแปดตรงๆเนาะเขาจะว่าปูว่าบ่ให้ตรง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็บอกตรง
อืม
สามแปดเนาะ
แม่น
ว่าแค่นั้นนี่พี่น้องบ่มีหยังหลายเด้อ
เออมาหามาหาเองสังเกตเบิ่งแต่ตรงหมดเลยเด้ตัวนี้
เอ้ย
เราเว้าตั้งแต่
หลังวันที่สิบหก
ขึ้น เออ
อ่าเลขออกสี่โมงแรงเนาะสามโมงคือสี่โมง
ค่ะขึ้นหอ
อ่าสี่โมงครึ่งก็ขึ้นหอ
อืมยิ่งเลย
ยิ่งสนั่นเลยพี่น้อง <laughs> ยิ่งสวนเลยยิ่งลัดไปกว่าได้จุดสามแปดไปซะเด้อโอ้ย
อืม
จนฮอดมือนี่
ค่ะ
จน สิออก เออก็ยังยิ่งอยู่ผู้ใดบ่พกบ่ได้
เออมาเมื่อเช้านี้บอกใครไม่พกไม่ได้
อ่า ไผบ่พกบ่ได้ครับต้องพกติดตัวไว้ตลอด
แม้แต่แม่สมพรก็ต้องพก
อ่า ก็เพิ่นก็ฝากข้าวไปหาแม่สมพรพร้อมแล้วมื้อเช้าเนาะ
แมน ฝากพันคันหา
ฝาก ครับผมฝากพานขันหาพร้อม
หรือว่าจะเอาห้ามาใส่ดีไหม
อืม
เอาห้ามาใส่จุดสามแปดเลย
หาหามาใส่ติ
เพิ่นว่าเพิ่นฝากพานขันหามเสาแอดได้ยินตรงสั่นแหละหรือว่าจะเอาห้ามาด้วยพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะ
หามาใส่บ่
ไปย้อนดูคลิปเอา
หา
เป็นเป็น
หาศูนย์บ่ หาศูนย์มือหา มือ
อืม
มือ ยังไงคือหาสามแปด
อืมนั่นน่ะสิฝาก
เนาะ
ผ่านขันห้าว่ากันนี่ไหม
ฝากพานขันหาเนาะครับเนาะ
ว่าแบบนั้นน่ะ
อืมบ่เป็นว่านั่นดิฝากผ่านขันหา
อืม
ไปให้แม่สมพร อ่า
อืม
อย่าลืมพกเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าตัวนี้อันตราย
ใช่
เอ่อยิ่งแม่นพร้อมเพิ่นว่า
อืม
อ่ายิ่งแม่นพร้อมเล่งเป้าแม่นพร้อม
อืม
ตัวนี้พร้อมปะทะเนาะครับเนาะเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฝากไว้เนาะครับเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
พอดีว่าพอดีมาหาจุดสามแปดมาตัวตา
ครับผม เดี๋ยวมือแรง รอติดตาม เนาะ
แมนแมนแมน
ไปนำกัน อ่าโค้งสุดท้ายอาจจะมีเสื้อไผ่เนาะครับเนาะหรืออาจจะมีตัวใด
อ๋ออ่า หรือจังใด อ่าแล้ว แมนแมนกะทิพิจารณาเมือง
อ่า รอติดตามไปนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นกำลังแรงใจให้กัน ทางช่องเย็บหนึ่งหกห้า Channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมด้วยครับมหาแห่งภาพมวลมหาแห่งม่วนซื่นเนาะครับเนาะเอาอย่าพลาดนะครับเด้ออันนี้ส่วนตัวของแอดมินคือสองสาม ล่าง
ล่าง
สองเจ็ด บนหายากเขาเอาตัวมันหาได้พี่น้อง
แมน
เอาตัวหาได้นี่ล่ะ
ค่ะ
เนาะครับเนาะจุดสามแปดก็พอได้พอมีอยู่ไม่ว่าขาดตลาดได้พี่น้อง อ่าพกไว้ อุ่นใจสบายใจก็เอาตามนั้นนะครับเรื่องสำหรับคลิปนี้ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาสุกๆมันๆ